今駅の近くですอยู่ใกล้สถานีรถไฟแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน近くตรงนี้นะคะ เป็นฟอนต์มันแปลกๆนิดหนึ่งตรงนี้ทุกคนเอาขอโทษที โอเคนะ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่มีพื้นเลย เรียนมาดูแค่ช็อตเดียวก็สามารถพูดในสิ่งที่เรียนวันนี้ได้เลยนะคะ แค่จำไปพูดก่อนเนาะ แล้วก็จะมีอธิบายนิดหน่อยแหละนะ อธิบายให้ด้วยสำหรับคนที่แบบว่าเรียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะง่ายแต่มันก็จะมีพวกไวยากรณ์แทรกให้บ้างนะคะคำว่าฮัลโหลภาษาญี่ปุ่นนะคะ มีใครทราบไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหลภาษาญี่ปุ่นที่เขาได้ยินเขาพูดกันฮัลโหล อย่างนี้เขาพูดอะไรกันคะ คำว่าฮัลโหลนะคะ คือจำเป็นเสียงไปคือโมชิโมชินะคะโมชิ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 นะคะโมชิโมชินะคะ โอเค อันนี้ต้องระวัง มีระวังอีกแล้วจะเป็นเรียนอะไรไม่ต้องระวังบ้างไหม คือไอ้ที่สอนเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันเอาไปใช้กับโมชิโมชิได้กับทุกอย่างนะคะ คือถ้าเราอยู่ที่ทำงานเนาะ เฉพาะคนที่ทำงานแล้วกัน ถ้าเรารับโทรศัพท์ลูกค้านะคะ ไม่เราจะไม่ฮัลโหลใส่ลูกค้าถูกไหมคนที่ทำงานแบบจริงจังอะ่ะเขาจะไม่ฮัลโหลค่ะอย่างนี้ถูกไหมอย่าง call center เลยก็ต้องสวัสดีค่ะอันนี้ถูกไหมคะมันก็จะมีpattern การพูดของเขาเนาะอันนี้สำหรับพวกทั่วๆไป อ่ะต่อไปพอฮัลโหลปุ๊บวันนี้เราจะเรียนเรื่องถามว่าตอนนี้อยู่ไหนอะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะโอเค วันนี้จะสอนแบบง่ายที่สุดเนาะเอาง่ายที่สุดไปนะคะ คืออ้าวคนที่เรียนอยู่นะคะ อ่านคันจิตัวนี้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวขึ้นคำอ่านให้นะ คนที่เรียนแรกๆเนี่ยต้องรู้จากคำว่าตอนนี้งั้นตอนนี้คือคำว่าอิมะถูกป่ะคะอิมะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะอ่านว่าอิมะที่แปลว่าตอนนี้นั่นเองเนี่ยเราก็จำคันจิได้แล้ววันนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาถามว่าอิมะอิมะเนี่ยอิมะตอนนี้เลยระบุว่าตอนนี้อิมะโดโกเดสกะโดโกเดสกะนะเพราะนั้นเราก็พูดฮัลโหลตอนนี้อยู่ไหนอ่ะเนี่ยเราก็พูดเลยโมชิโมชิอิมะโดโกเดสกะอันนี้สุภาพนะสุภาพ เพราะว่ามีเดสนะคะมีเดสเนี่ยจะสุภาพนะถ้าเกิดว่าเราไปดูการ์ตูนมานะหรือว่าเราคุยกับแฟนเรานะคะบางทีเรามันไม่สุภาพก็ได้ถูกไหมกับเพื่อน มันก็จะตัดเหลือแค่โมชิโมชิอิมาโดโก อิมาโดโกนะมันจะไม่มีเดสกะนะคะแล้วก็แต่เราต้องขึ้นเสียงสูงขึ้นไปแทนเนาะเพราะว่าภาษาพูดมันต้องใช้เป็น up tone up tone แทนมันถึงจะเข้าใจว่านี่คือถามคำถามอยู่นะคะ ขอสอนแบบสุภาพไปก่อนนะคะคือ pattern สุภาพไปจะได้safe หน่อยเวลาคุยกับใครมันก็โอเคนะ今どこですかนะคะอ่ะทีนี้ถึงเวลาคนตอบแล้วเว้ยแล้วเราจะตอบว่าเราอยู่ที่ไหนตอบตรงไหนนะคะ วันนี้เอาโครงสร้างไปเนาะแล้วก็ไปหาคำศัพท์มาเพิ่มเติมเอง ถ้าเกิดว่าเราอยากจะคือเอาที่ที่เราไปเป็นประจำอะนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ เราจะใช้pattern อันนี้ค่ะ คืออิมะนะอิมะเราบอกตอนนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราต้องการย้ำว่าตอนนี้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบว่าอิมะแล้วพูดชื่อที่ที่เราอยู่แค่นั้นเองค่ะ ก็คือจะอย่างเช่นเราจะพูดว่าอยู่บ้านเนี่ยอยู่ไหนอ๋ออยู่บ้านไงอยู่บ้านตอนนี้นะคะ บ้านนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เอาสอนเอาคำนี้ไปแล้วกันเนาะมันมีหลายคำบ้านคือคำว่าอุจิ อุจินะคะ今うちです今うちですนะคะใส่ですเพื่อความสุภาพนะคะですเนี่ยมันเหมือนกับใส่คะและครับเข้าไปเพิ่มเติมนะคะเป็นการปิดท้ายการความสุภาพของคำนามละกันนะในตอนนี้เนาะนะเพราะฉะนั้นโบชิโมชิอิมาโดโกเดสกะตอนนี้อยู่ไหนคะอ่ะอิมาอุจิเดสอย่างเงี้ยตอนนี้อยู่บ้านค่ะ โอเคไหมคะอ่ะเราไปอยู่ที่ไหนได้อีกคะอ่ะไปดูซิตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนค่ะเอาครูเลือกคำที่มัน standard ที่ทุกคนจะอยู่ได้จะได้แล้วกันเนาะ โรงเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะเรียกว่า อันนี้นะอันนี้คันจิของโรงเรียนนะคะคนที่เรียนอยู่ยังไม่เคยอ่านมาก่อนเลยดูวันนี้เลยนะคะว่าโรงเรียนหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็จำค่ะจำว่าอันนี้คือโรงเรียนโรงเรียนภาษาญี่ปุ่นคือกักโค กักโคนะจังหวะกักโคไม่เอานะกักโคจังหวะยกนิดนึงกักโคนะคะ今学校です今学校ですนะคะกักโคคือโรงเรียนนะคะถ้าใครเป็นนักศึกษามหาลัยอ่ะโอเค今大学です今大学ですนะคะคือศัพท์มันเยอะอะเนาะครูก็เลยเอาแบบอ่ะ safe safe แล้วโรงเรียนละกันอยู่โรงเรียนนะคะ今学校ですไปเป็นบริษัทเพราะว่าพนักงานบริษัทเยอะนะคะบริษัทภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่า นี่สองตัวนี้เรียกว่าบริษัทนะคะเรียกว่าไคชะเดสไคชะนะ今どこですか今会社です今会社です会社นะคะ会社ですคือเราจะพูดได้เยอะเนี่ยอยู่ที่อะไรคะตอนนี้อยู่ที่เรารู้คำศัพท์หรือเปล่าเลยค่ะนะคะคือการสื่อสารแบบง่ายๆนะคะมันต้องได้คำศัพท์ก่อนถ้าได้คำศัพท์มันก็จะสื่อสารให้อีกคนหนึ่งรู้เรื่องได้นะคะ โอเคต่อไปนะอยู่ห้องน้ำ <laughs> มันจะพูดอยู่ห้องน้ำตรงนี้อาจจะแบบครีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะโทรมาทำไมอะไรตอนนี้นะคะห้องน้ำนะคะภาษาญี่ปุ่นก็คือ ภาษาอันนี้ใช้คาตาคานะเนาะอ่ะคนที่เรียนอยู่อ่านว่าอะไรนะคะอันนี้ ห้องน้ำคือโทอิเดะ โทอิเดะนะคะออกเสียงแบบญี่ปุ่นนะคะอันนี้ออกเสียงแบบญี่ปุ่นนะคะไม่เอา toilet อย่างเงี้ยโทอิเดะ โทอิเระนะคะแบ่งเป็นอย่างนี้โทอิเระ I อ่านว่าอี R E อ่านว่าเละไม่อ่านว่าลีนะคะอันนี้เป็นการอ่านแบบญี่ปุ่นนะคะอ่านแบบใช้ตัวอังกฤษที่เขียนเป็นเสียงญี่ปุ่นนะคะอ่านแบบโรมาจิเนาะโอเคโทอิเดะですもしもし今どこですか今トイレですนะอยู่ห้องน้ำไงเพิ่งโทรมาอะไรตอนนี้นะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่ยากใช่ไหมคะ ทีนี้ยังมี advance กว่านี้ advance กว่านี้แค่นี้มันง่ายไปนิดนึงเดี๋ยวจะจบไวเกินไปนะคะเดี๋ยว advance กว่านี้คือเราจะบอกตำแหน่งเพิ่มด้วยค่ะว่าอยู่ตรงไหนในสถานที่นั้นอยู่ตรงไหนสถานที่นั้นก็ต้องเพิ่มตำแหน่งแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาหมดเนาะ เอาที่มันน่าจะได้พูดจริงๆแล้วกันนะเอามา3อันอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่นะ pattern นี้นะ今สถานที่ですนะคะ ทีนี้เราอยากจะบอกว่า ตอนนี้อยู่ที่สถานีอ่ะเมื่อกี้ถ้าจะพูดว่าอยู่สถานีรถไฟใช่ไหมเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเวลานัดเจอกันเนี่ยมันจะสถานีรถไฟเนี่ยเป็นที่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่น่าจำมากนะคะ นัดเจอกันยังไงเขาก็ต้องขึ้นรถไฟอะแหละขึ้นรถเมล์ขึ้นอะไรมันก็ต้องผ่านสถานีอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสถานีรถไฟนะคะคือคำว่าเอคิ นะคะ今駅です今駅です駅คือสถานีรถไฟนะคะ อันนี้คือสถานีนะคะ ยังไม่ต้องเขียนได้ก็ได้นะคะกับสำหรับแบบคนที่แบบว่าไม่ได้แบบต้องสอบหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ อย่างน้อยจะเห็นอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่า อ๋อ อันนี้คือชื่อสถานีแน่นอนเลยเพราะมันจบท้ายด้วยตัวนี้ อย่างเช่นชิบูย่าเอกิอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อ่านจะอ่านข้างหน้าไม่ออกแต่เรารู้ว่าเนี่ยคือสถานีใช่ไหมคะมันก็มีจบด้วยตัวเนี้ยก็คือจะเข้าใจเลยว่าอันนี้หมายถึงสถานีรถไฟคือเอกินะคะ ทีนี้ สถานีรถไฟเนี่ยถ้าเป็นญี่ปุ่นมันกว้างมากเลยใช่ไหมคะ เราก็จะมีแบบจุดที่เราเจอกันตรงไหนอะไรอย่างนี้ถูกไหมอันนี้เราเอาก็กว้างแล้วกันนะวันนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวมากแต่เอาเป็นแนวทางให้ทุกคนไปลองหาคำศัพท์แล้วมาใส่เองได้เราจะบอกว่าเราอยู่หน้าสถานีเนี่ยตอนนี้อยู่หน้าสถานีแล้วเนี่ยนะคะข้างหน้านะคะข้างหน้าเนี่ยคือคำว่าไม่นะคำว่าไม่นะคะนี้นะแปลว่าข้างหน้า เป็นตำแหน่งนะคะเป็นตำแหน่งนะคะ position ตำแหน่งบวก in front of นะคะข้างหน้านะคะโอเคเพราะฉะนั้น今นะคะ今駅の前ですนะ駅の前ですนะคะที่สังเกตไหมคะว่าข้างบนข้างล่างมันไม่เหมือนกันตรงไหน นะคะมันไม่เหมือนตรงไหนมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาค่ะมันมีอะไรเราหัดสังเกตรูปประโยคเอาเนาะว่าเฮ้ยแล้วเวลาแต่งอย่างเงี้ยมันต้องเอาอะไรใส่เพิ่ม มันต้องวางคำยังไงเนี่ยเราสังเกตจากตรงนี้เลยว่าญี่ปุ่นมันวางคำยังไงนะคะภาษาไทยเราพูดว่าข้างหน้าสถานีเราพูดข้างหน้าก่อนใช่ไหมคะเราพูดข้างหน้าแล้วค่อยสถานีใช่ไหมคะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะสลับกันสลับตำแหน่งเนี่ย เอาหลังมาหน้าก่อนเพราะฉะนั้นภาษาญี่ปุ่นจะพูดสถานีก่อนแล้วค่อยข้างหน้าค่ะใช่ไหมคำนี้แปลว่าสถานีใช่ไหมเขาเอาสถานีมาก่อนแล้วก็ตามด้วยข้างหน้าคือไม่นะคะส่วนการใส่คำอันนี้นะมันเป็นการใส่โนะเข้าไปโนะเนี่ยมันเขาเรียกว่าคำเชื่อมนะเอาไว้ขยายคำนามกับคำนามคือให้รายละเอียดของคำนามนั่นเองแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ไปไกลขนาดละกันถามว่าภาษาพูดไม่ใส่โนะได้ไหมคือไม่ใส่ก็ยังรู้เรื่อง นะคะถ้าเราเอาเอกิมาก่อนเอกิมาเอะอย่างเงี้ยก็บางทีก็มีคำศัพท์นั้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เอาแทรกไวยากรณ์ไปนิดหน่อยด้วยนะคะโอเค今駅の前ですนะก็จะแปลว่าตอนนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟแล้วนะหรือพิมพ์ไปแชทไปบอกนัดกับใครว่าเนี่ยตอนนี้ฉันอยู่หน้าสถานีแล้วนะเธอมาถึงหรือยังอะไรเงี้ยเราพิมพ์แค่นี้เขาก็จะแบบกระตุ้นให้เขารู้แล้วว่าเนี่ยฉันถึงแล้วนะอย่างนี้นะคะมันก็เป็นวิธีพูดแบบง่ายๆได้นะคะทีนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนตำแหน่งอื่นเราก็แค่หาคำมาเปลี่ยนตรงนี้ค่ะว่าตำแหน่งที่เราอยู่เป็นตรงไหนนะคะเปลี่ยนเป็นตำแหน่งอื่นเนาะตำแหน่งอื่นเช่น คำเดิมนะ สมมติว่าตรงนี้อ่ะเปลี่ยนไปอยู่ข้างในละ เดินช้อปปิ้งอยู่ในสถานีรถไฟแล้วล่ะนะคะ โอเค เพราะนั้นเราจะบอกว่าอยู่ในสถานีรถไฟเราก็จะเปลี่ยนจากไม่นะคะ เป็นนากะค่ะนะคะคำว่านากะแปลว่าข้างในนะคะ เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ เราจะบอกว่าอยู่ในสถานีแล้วนะ ตอนนี้อยู่ในสถานีแล้วนะ เข้ามาแล้วอย่างเงี้ย เข้ามาแล้วนะคะ ทั้งในสถานีญี่ปุ่นก็จะไม่ได้เอาข้างในมาก่อน ญี่ปุ่นจะเอาสถานีมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยตำแหน่งทีหลังนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเป็น今駅の中です駅の中ですนะคะ今駅の中ですโอเคไหมฮะ เนี่ยก็บอกตำแหน่งได้แล้ว แล้วเราอยากจะเปลี่ยนแบบอยู่ในตรงไหนอะค่ะ เราอยู่ที่อื่นอยู่ในห้างแล้วนะ เราก็เอาคำว่าห้างมา อย่างห้างภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเดพาโตเดพาโตโนนากาเดสอย่างนี้นะคะ หรือจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ไปหาคำศัพท์มาแล้วก็พูดเอาได้นะคะ โอเคนะ เราเหลืออีกอันนึงเหลืออันนึงนะคะ เหลืออันนึงก็คือ อยู่แถวอยู่ใกล้ๆอ่ะอยู่ใกล้ๆมันจะรูปก็คือไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าเอาเป็นว่าอยู่ใกล้สถานีแล้วกัน อยากจะพูดแบบนี้แล้วกันว่าเราอยู่ใกล้แล้วนะ อยู่ใกล้ๆน่ะ อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละนะคะ เราก็จะพูดเปลี่ยนตำแหน่งเป็นใกล้ๆนะคะ คือคำว่าจิกักกุนะคะ คือพยายามเอาคำที่มันน่าจะใช้งานได้จริงมาให้ก่อนเนาะ ถ้าใครที่แบบสนใจนะคะ เราก็สามารถไปเรียนรู้คำศัพท์ตำแหน่งอื่นๆได้นะคะ แล้วเราก็เอามาเปลี่ยนใส่เข้าไปสื่อสารได้นะคะ แค่เรียงคำให้ถูกเท่านั้นเองนะคะ今どこですかตอนนี้อยู่ไหนล่ะคะ今駅の近くですนะคะ今駅の近くですอยู่ใกล้สถานีรถไฟแล้วค่ะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจิกักกุตรงนี้นะคะ เป็นฟอนต์มันแปลกๆนิดหนึ่งตรงนี้ทุกคนเนาะขอโทษที คือฟอนต์คันจิเนี่ยบางทีแบบว่าพอดีไปกดพลาดเจอแบบไอ้นี่นะคะ มันก็จะตลกตลกนิดนึงจิกักกุแปลว่าใกล้ๆนะคะตรงนี้ โอเคนะจิกากุใกล้ๆใกล้ๆบริเวณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดเพิ่มนอกจากที่จะพูดว่าอิมาเอกิเดสอย่างเงี้ยเราก็จะพูดเป็นเพิ่มเข้าไปได้ว่าเอ้ยเราอยู่ข้างหน้าแล้วนะ อยู่ตรงไหน อยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านขวาอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ศัพท์เราก็เอาไปใส่เอามาใส่ได้ โอเคอ่ะวันนี้นะเราก็จบประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ 5 แล้วเนาะเราน่าจะทำสัก 10 EP นี่แหละ พอให้ทุกคนที่แบบว่าอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วอยากรู้ว่ามันพูดแบบง่ายๆยังไงก็เอาไปลองใช้ดูได้ เวลาไปเที่ยวมันจะได้รู้สึกว่าสนุกขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยเราพูดเป็นคำๆไปก่อน แล้วถ้าเราสนใจอยากเรียนจริงๆเราก็ค่อยมาไปหาคอร์สลงอะไรอย่างนี้นะคะโอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ มาตาไลชูอาริกาโตไซมาสตา。